คอดี้พี ถั่งเช่าผสมโสม สนใจสั่งซื้อโทร ไอช้อปปิ้ง ศูนย์สอง สองสามแปด แปดเก้าเก้าเก้า ไวท์ลัคกี้ คลินิก แค่เจอก็โชคดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สถานความงาม DGF Fairy Care ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ ฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำด้านสกินแคร์ Amazing dee care Serum พร้อมลุยการตลาดออนไลน์ ภายใต้การบริหารงานโดย คุณภาวัต ปิติภัทรสุนทร ประธานกรรมการบริหารบริษัท และคุณปริยาพร เลิศนันวรา รองประธานกรรมการบริหารค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ Amazing dee care Serum ด้วยสเต็มเซลล์มากกว่า สองร้อย ชนิด เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดดเด่นด้วยสารสกัดเข้มข้นประสิทธิภาพสูง ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว ลดริ้วรอย ลดการเหี่ยวย่นของผิวได้อีกด้วยค่ะ
อ่ะฝั่งนี้ก่อน
ครับผมภาวัตปิติภัทรสุนทรครับ
ค่ะ
ค่ะ ปิยากรเลิศนันวราค่ะ เรานะคะก็เป็นผู้บริหารแล้วก็ก่อตั้งธุรกิจ ดี เจ Fairy Care ขึ้นมานะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะได้มีความเขาเรียกว่าการตอบรับนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเราภาคภูมิใจมาก แล้วก็การตอบรับเป็นกระแสที่ดีมากๆนะคะสำหรับการที่สวยโดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
ค่ะพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์นี้มันเป็นยังไงนะคะ
เป็นลักษณะของสเต็มเซลล์ค่ะ เป็นเซรั่มสเต็มเซลล์ เพราะฉะนั้นเซรั่มตัวนี้นะคะ จะสามารถทาลงไปที่ผิว แล้วก็เกิดปฏิกิริยา action effect ที่ทำให้ผิวของคุณเนี่ยได้รับโปรตีนลงไปในชั้นลึกของผิว แล้วก็สามารถทำให้คุณเนี่ยเคลียร์ปัญหาผิวได้ ทำให้ผิวของเราไม่แก่นะคะ ทำให้คุณย้อนวัยได้แบบง่ายๆค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์เนี่ยก็ยังได้รับการตอบรับขนาดนั้นถูกไหมคะ แต่วันนี้เราเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านนะคะที่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงได้ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้รับรู้ วันนี้ก็เลยหันมามองในเรื่องของการตลาดทางออนไลน์นะคะใช่ค่ะ
ค่ะ
ปังมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเหมือนส่งตรงถึงผู้บริโภคได้แบบง่ายขึ้นน่ะนะคะ วันนี้คุณไม่ต้องเดินทางมาหาเรานะ
ค่ะ
ถึง ถึงที่นี่อะนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ dropship นี่เป็นการขายนะครับ ตัวแทนเนี่ยไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องส่งของนะครับ
ค่ะ
ท่านก็สามารถนะครับที่จะเขาเรียกว่ามีลิงก์นะครับในการที่จะทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่า dropship ครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะฮะในยุคออนไลน์นะครับที่ ตัวแทนนั้นเนี่ยไม่ต้องลงทุนครับ
อันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำไมวันถึงพยายามนะคะพัฒนา Product ขึ้นมา วันนี้ต้องบอกว่าผู้หญิงเรานะคะหลายคนนะคะที่เรารู้สึกได้ว่าขาดความมั่นใจนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าผิวพรรณหรือว่าหน้าตาที่เป็นหน้าต่างบานแรกเนี่ยไม่สามารถทำให้เราเหมือนแบบเกิด eye contact กับผู้ที่เราไปพบหรือแบบว่าเขาเรียกว่ามองหน้ากันเวลาสนทนาหรืออะไรต่างๆพวกนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้ผู้หญิงนะคะทั้งโลกเลยที่มีผิวพรรณที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะทำให้ผู้หญิงหลายๆท่านนะคะที่บางทีเกิดการบูลลี่แบบว่าเอ้ยผิวเขาไม่สวยเป็นสิวเป็นฝ้าไม่กล้าแม้แต่จะถ่ายรูปจะถ่ายเซลฟี่หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามันเกิดปัญหาใหญ่นะคะที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีใครมองเห็นแต่วันเองมันโฟกัสเรื่องนี้มากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมั่นใจนะคะที่เราจะทำให้เราเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตต่อในสังคมได้อย่างรู้สึกว่าเราเองก็คือคนหนึ่งนะที่สามารถจะพบปะหรือจะทำอะไรก็ได้มันมีแรงบันดาลใจและมีกำลังใจจริงๆอะค่ะดีใจมากสำหรับเรื่องตรงนี้เพราะมีหลายคนนะคะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เราไปแล้วมีการโทรกลับมาเพื่อพูดคุยแล้วก็บอกว่าขอบคุณคุณวันมากๆนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะไปกับครอบครัวต้องบอกว่าปวดแข้งปวดขาไม่กล้าขึ้นไปเดินห้างกับลูกและครอบครัวบางคนบอกว่าไม่กล้าแม้แต่จะแบบไปออกงานสังคมนะคะก็บอกปวดท้องบ้างอะไรบ้างเพราะว่าต้องไปถ่ายภาพถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันอาจจะพูดผิดที่ว่าผู้หญิงอย่างเดียวแต่วันนี้นะคะทุกคนนะคะอยากมีบุคลิกภาพแล้วก็ผิวพรรณที่ดีนะคะวันนี้เราจึงมีความรู้สึกว่าเราได้ความภาคภูมิใจณตรงนี้เพราะว่าเราถือว่าเราเจอสิ่งที่มันยืนหนึ่งจริงๆนะคะในเรื่องของหนึ่งคุณไม่ต้องเจ็บตัวนะคะคุณไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงๆราคาที่เราทำขึ้นมาเราตั้งใจที่จะทำให้คุณจับต้องได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆค่ะเพราะเราเชื่อมั่นค่ะว่า Product ของเราเป็น Product ที่สามารถพาเขา ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ได้จริงนะคะเพราะว่า Product นี้เป็น Product ที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่ได้มาทำตามเทรนด์ในเรื่องของว่าวันนี้เขาขายออนไลน์กันเราก็หาอะไรกันมาก็ได้เราก็ขายไม่ใช่แต่วันนี้เราบอกเลยว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วซึ่งวันนี้เราเป็นบริษัทที่ยืนมาสิบปีแล้ววันนี้เราจะทำการยิง ad ขายคนเดียวก็ได้นะคะแต่วันนี้เราก็คืออยู่ในจุดของการแบ่งปันเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงอยากให้ทุกๆคนนะคะในสังคมที่คุณกำลังมองหาสิ่งที่จะมาสร้างรายได้แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตของคุณนะคะให้มอง DGF Fairy Care เนี่ยในสิ่งที่เราตั้งใจจะแบ่งปันให้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะเพราะว่าบางคนนะคะรับเงินเดือนเงินเดือนก็ต้องลดลงถูกไหมคะเพื่อที่ให้สภาวะขององค์กรของเขาอยู่ไปกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราเองถือว่าได้มีส่วนหนึ่งเลยค่ะว่าเราสร้าง Product ดีๆขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถมีผลกำไรนะคะต้องบอกว่าในสัดส่วนที่คุณนะคะสามารถที่จะนำส่งแล้วก็วันหนึ่งนะคะมีรายรับเท่าไหร่ คุณสามารถได้ค่ากับข้าวแล้ว วันนี้คุณมีรายได้เสริมอาจจะเดือนละ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ขึ้นอยู่ความขยันของแต่ละท่านด้วยนะคะ เราเองเป็นบริษัทที่เป็นองค์กรใหญ่ ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นธุรกิจออฟไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงเจอปัญหาหนักตอนที่สถานการณ์โควิด วันนี้ธุรกิจเราเหมือนถูกแช่แข็งเลยนะคะ เพราะว่าเราจัดประชุมไม่ได้ เราสัญจรไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นปัญหาที่เรามองออกเลยค่ะว่าเฮ้ยวันนี้ถ้าเรามีโอกาสได้แบ่งปัน เพื่อให้ธุรกิจนั้นๆ หรือว่าบุคคลนั้นๆ ก็แล้วแต่เขาจะได้มีโอกาสได้เดินต่อได้ มีการสร้างรายได้ได้นะคะ จากสิ่งที่เรามีในวันนี้ เราจึงมองว่าเราเป็นองค์กรใหญ่ เรามาแบ่งปันทุกฝ่ายก็จะอยู่ได้ win-win แบบนี้
ค่ะสุดท้าย
ต้องบอกว่าวันนี้เลยค่ะว่าเราเองนะคะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ดี เจ Fairy Care จริงๆ เรามีกลุ่มสุขภาพและความงามที่เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่และมีผลิตภัณฑ์เยอะ แต่วันนี้เราบอกเลยค่ะว่าเราเลือกสิ่งที่ง่ายที่สุด เราจึงพูดถึง สเต็มเซลล์เซรั่มโบท็อกตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้นำไปส่งต่อก่อน แล้วถ้าเปิดใจทุกท่านที่เป็นผู้มุ่งหวังได้แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์อื่นๆ รับรองเลยค่ะเขาเปิดบ้านรับเราได้แบบง่ายๆแน่นอนนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ ไอ พี เอ็ม Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ